ของฝ่ายการเมืองอะไรนะครับ ไม่ต้องลงไปบอกเขาว่าคุณจะต้องจู่โจมเวลานี้วันวอเวลานอนั้นต้องใช้อาวุธอะไรต้องมีรถถังกี่คันมีเครื่องบินกี่คันมีอะไรอันนั้นคุณทุกประเทศถ้าทำอย่างนี้นะครับเจ๊งทุกรายฮะฝ่ายการเมืองมอบนโยบายแค่นั้นทหารเขารู้ดีว่าเขาต้องทำอย่างไรนะฮะแต่เท่าที่ผ่านมาของเราเนี่ยรู้สึกหลายครั้งที่ฝ่ายการเมืองแทรกแซงเขามาก
ครับ
นะครับนะฮะนะ
นึกออกไหมเหมือนน้ำท่วม
ครับ
แทรกแซงขนาดจะเปิดปิดประตูน้ำ
นะฮะ ถัดไปนะครับที่สำคัญนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจาก11 ข้อเนี่ยนะฮะ สำคัญอีกการประเด็นที่3ก็คือ การเมืองนำการทหารนั้นจะสำเร็จได้นะครับจะมีโอกาสสำเร็จได้สำเร็จนี่ไม่ใช่ในช่วงวันเดียวเดือนเดียว2 ปี 3 ปีปัญหาภาคใต้นี่เราต้องพูดถึงความคืบหน้าและผลสำเร็จ กว่าจะสำเร็จได้เราต้องพูดในเชิงเป็นทศวรรษ ไม่ใช่ปี 2ปี 5 ปี
ทศวรรษคือ 10 ปี
10 ปีนะฮะว่าจะถามว่ากี่ทศวรรษอย่างน้อยที่สุด คงต้องไม่ต่ำในยุคนี้สมัยนี้นะฮะคงไม่ต่ำกว่า10 ปีข้างหน้านี่
10ปี 1 ทศวรรษ
จึงนะฮะเพราะงั้นอันนี้ล่ะ มันจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยนะครับหนึ่งมันต้องมีเอกภาพภายในประเทศหมายความว่าเอกภาพภายในประเทศหมายความไงหมายความว่ารัฐบาลต้องเป็นที่ยอมรับมีความชอบธรรมต้องเป็นที่ยอมรับของประชาชนในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะฮะ สอง มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยมีเอกภาพ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย นักการเมืองพรรคการเมือง แม้แต่สื่อนะฮะก็ไม่ได้พยายามส่งเสริมให้ประชาชนรู้ความจริงให้กรอบความคิดประชาชนให้ประชาชนสามารถควบคุมติดตามพฤติกรรมการดำเนินการของรัฐบาลได้พรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับแต่สื่อกลับนำเสนอข่าวที่เป็นข่าวแบบ อะไรนะครับไม่ สร้างภาพให้กับรัฐบาลนะครับก็เป็นเครื่องมือโจมตีระหว่างพรรคการเมืองฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับนะฮะสื่อนี่มีบทบาทสำคัญมากนะครับในการเสนอให้ประชาชนได้เข้าใจปัญหาและ มอบข้อมูลของสื่อการเสนอข่าวของสื่อเนี่ยเป็นการช่วยให้ประชาชนสามารถควบคุมรัฐบาลได้นะครับอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นอีกถัดไปประเด็นที่4เนี่ย แม้จะมีเอกภาพภายในชาติคือหมายความรัฐบาลและฝ่ายค้านนะครับ มีวาระเดียวกันคือร่วมมือกันในการแก้ปัญหานะครับ ละเว้นเรื่องการหาเสียงเรื่องการประหัตประหารกันเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีกันจากหากินจากปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะฮะ ร่วมมือกันเห็นถึงความจำเป็นแม้จะมีเอกภาพประชาชนสนับสนุนนะครับแต่นี่คือปัจจัยภายในนะครับแต่มันก็สำคัญที่ปัจจัยภายนอกด้วย ปัจจัยภายนอกคือเหตุการณ์ระหว่างประเทศเนี่ยในประเทศไทยก็คือเหตุการณ์ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับ จะต้องเอื้อ ให้การดำเนินนโยบายการเมืองนำการทหารแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ของไทยเนี่ย ประสบผลสำเร็จได้เพราะว่าถ้าปัจจัยภายนอกมันไม่เอื้อนะครับมันก็ลำบากผมยกตัวอย่างเช่นนโยบาย 66/23 เนี่ยนะครับ
ครับ
66/23 เนี่ยแน่นอนเป็นความคิดที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาการเมืองนำการทหารเนี่ยก็ในที่สุดเนี่ยก็เกิดผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยใช่ไหมแต่อันนั้นน่ะ 66/23 ไม่มีวันประสบผลสำเร็จได้ถ้า การเมืองระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคของเรานะฮะอย่าลืมว่ายุคนั้นเป็นยุคสงครามเวียดนามนะครับต่อมาตามด้วยสงครามกัมพูชานะครับ
ครับ
ความขัดแย้งจีนโซเวียตนะครับความขัดแย้งสหรัฐโซเวียตนะครับความขัดแย้ง
จีนเวียดนาม
จีนเวียดนามนะครับความขัดแย้งเวียดนามกัมพูชานะครับนะฮะและการปรับความสัมพันธ์ ถ้าตอนนั้นนะครับ 66/23 นี่เกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูสงครามเย็น ปลายยุคสงครามเย็นแล้ว เกิด ขึ้นไทยเองไปสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยไปนะฮะสังเกตได้ไหมว่า พอไปแล้วเนี่ยเปิดความสัมพันธ์การทูตกับจีนวิทยุของพคทเนี่ย
หายไปเลยครับ
เสียงประชาชนนี่เงียบไปเลยถูกปิดไปเลยใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ
จีนกับไทยมีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันแล้วพรรคคอมมิวนิสต์ไทยชื่อพรรคคอมมิวนิสต์ไทยแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นไทยเป็นเครื่องมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีน นะครับนะฮะเป็นเครื่องมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อันนี้คือความจริง
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับจะชอบไม่ชอบไม่ใช่เป็นประเด็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่เป็นประเด็นประเด็นคืออันนี้คือความจริงและข้อเท็จจริงนะครับนะเพราะงั้น
ท่อน้ำเลี้ยงก็คือมาจากจีน
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หลังจากสหรัฐปรับความสัมพันธ์กับจีนนิกสันไปเมืองจีน19 ค.ศ. 1972อ่ะนะครับนะ2535นะครับก็ปรับความสัมพันธ์กับ สหรัฐกับจีนก็ร่วมมือกันต่อต้านอิทธิพลของโซเวียตใช่ไหมฮะนะฮะจีนกับเวียดนามขัดแย้งกันใช่ไหมฮะจีนกับโซเวียตก็สนับสนุนเวียดนามจีนสนับสนุนเขมรแดงใช่ไหมครับ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ภายนอกปัจจัยภายนอกทั้งนั้นนะครับนะฮะ ที่มันเอื้อให้ 66/23 นี้ประสบความสำเร็จได้
วันนี้พูดกัน66 23เป็นยาโอ้โห
นะครับ
ยาสำเร็จรูป
อย่างเดียวเลยที่แก้ปัญหาได้ซึ่งมันไม่ใช่
ยกตัวอย่างง่ายๆอีกอันหนึ่ง IRA เนี่ย ที่รบกับอังกฤษมากว่า 20 ปีเนี่ยนะครับนะฮะ
กระบวนการไอริสครับ
Irish Republican Army เนี่ยนะครับคือต้องการแบ่งแยกดินแดนออกนะครับ ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยครับมันมีไอร์แลนด์ประเทศไอร์แลนด์นะครับ
ครับ
อันนั้นน่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งแต่ไอร์แลนด์เหนือตามประวัติศาสตร์ 400 กว่าปีเนี่ยมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของไอร์แลนด์ประเทศไอร์แลนด์นะครับแต่ตอนหลังอังกฤษเนี่ย300 กว่าปีเกือบ 400 กว่าปีแล้วไปครอบครองไว้เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษนะครับเขาก็ต้องการแบ่งแยกดินแดนไปรวมอยู่กับไอร์แลนด์ประเทศไอร์แลนด์นะครับหรือสาธารณรัฐไอร์แลนด์เนี่ยแล้วก็สู้กันมานะครับ อังกฤษก็ใช้วิธีการอังกฤษนี่ก็ทหารอังกฤษนี่ก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนจำนวนมหาศาลเลยในช่วงที่ทำการต่อสู้กับ IRA เนี่ยนะครับนะฮะ แต่ประสบผลสำเร็จเพราะเขาเจรจาในทางลับมาเป็นเวลา10 กว่าปีเต็มๆ 15 ปีนะฮะแต่มาประสบผลสำเร็จเพราะการสิ้นสุดสงครามเย็นเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับเพราะงั้น IRA ที่เคยได้รับความสนับสนุนจาก ในทางทั้งทางการเงินในทางลับนะฮะอาวุธยุทโธปกรณ์จากอดีตประเทศคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเช็กโกสโลวาเกียเยอรมันตะวันออกนะครับนะฮะ อะไรครับรูเมเนียบูลแกเรีย ก็ แหล่งความช่วยเหลือก็ถูกระงับหมดเพราะการเสร็จสิ้นสงครามเย็นการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียตโลกคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะมันปัจจัยภายนอกมันมีส่วนมากเลยนะครับนี่ยกตัวอย่าง
ครับ
อันนี้รวมจนถึงศรีลังกาด้วยใช่ไหม
นะฮะ นะครับ
รวมถึงศรีลังกาด้วย
ศรีลังกา มันเพิ่งมาเมื่อแน่นอนแต่ศรีลังกามันลากสิ้นสุดสงครามเย็นมาแล้ว10 กว่าปีถึงจะศรีลังกานี่เพิ่งได้รับชัยชนะขั้นเด็ดขาดเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
อืม
นะฮะแต่ของศรีลังกามันแตกต่างกับเรามากเพราะของศรีลังกานี่มันเป็นกองทัพเลยกองทัพของทมิฬ
ครับกองทัพทมิฬครับอีแลม
พยัคฆ์ทมิฬเลยนะครับเขามีกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือเลยนะครับ
โอ้
นะเพราะงั้นอันนั้นของศรีลังกามันลักษณะค่อนข้างเป็นสงครามในแบบเลยนะครับมันระหว่าง พยัคฆ์ทมิฬซึ่งมีกองทัพเลย
อีแลม ครับ
กับ ทหารกองทัพของศรีลังกาแต่เขาก็ใช้วิธีการ นี่แหละครับ โดยตรงเลยเพราะทางฝ่ายนั้นมีเรือ มีกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกใช่ไหมฝ่ายพยัคฆ์ทมิฬใช่ไหม นี่ก็เขาก็ใช้แบบ นี่คือวิธีการ A ฝ่ายกองทัพศรีลังกาเองก็ใช้ A ใช่ไหมฮะและนั่นล่ะทำให้ศรีลังกาในที่สุด ได้รับกวาดล้างได้หมดเลยนะฮะแต่ศรีลังกาก็โดนชาวโลกประนามนะครับว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเอาคนไปทารุณแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอังกฤษก็ไม่ได้สนใจตอนอังกฤษจะโจมตี
ครับ
คนไอร์แลนด์กองทัพ
ไอริส
IRA เนี่ยนะครับนะอังกฤษนี่ตัวละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงเลยเหมือนกันนะครับนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาถือว่าความอยู่รอดเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของชาติเขาสำคัญกว่านะครับนะถ้ามัวมาปฏิบัติการแล้วฟัง ทางนี้ก็ไม่พอใจทำอย่างนี้เดี๋ยวทางนี้ก็ไม่พอใจอังกฤษศรีลังกาเขาไม่เคยถามเลยเขาถามตัวเขาเองว่าประเทศเขาจะอยู่รอดอย่างไรครับนะฮะอันนี้
อืม ไอ้นี่กำลังเกิดขึ้นในเมืองไทย
ในเมืองไทยใช่ครับ
จะทำให้นี่ก็ถูกด่าจะทำให้นี่ก็ถูกด่าจะทำ
นะครับ ครับนะฮะ
ครับ
นะฮะ แต่เนี่ยถ้าเรามีกฎหมายก่อการร้ายขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่ามันจะช่วยให้ทางกองทัพทางทหารเนี่ยปฏิบัติการได้อย่างมันมีสิ่งรองรับนะฮะ ที่ปฏิบัติการได้
มีเครื่องมือมากขึ้นครับ
นะครับ
ครับ
เอาอย่างนี้
เอา
กฎหมายเกี่ยวกับก่อการร้ายมันเร่งด่วนกว่ากฎหมายปองดองแล้วสิ
น่าจะเร่งด่วนกว่าแล้วครับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญแต่ที่จะไปใช้กฎหมายข้างเคียง
เออ
ซึ่งมันก็ไม่คุ้มครองไม่ครบองค์ประกอบของพฤติกรรมใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
คราวนี้ก็เลยเนี่ยแหละครับก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ด้วยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ย เราเคยพูดถึงพกทในอดีต 66/23 เนี่ยฮะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นอยู่ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก
ใช่
ครับ
นะฮะ
เชื่อมโยงกันครับ
มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับลมปากของนักการเมืองนะครับนะฮะลมปากของนักการเมืองนั้นมีแต่สร้างความสับสนนะความวุ่นวายนะครับเนี่ยอย่างส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยขยายมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
แต่ 17 หน่วยราชการรองนายก 3-4 คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าเนี่ยทางฝ่ายทหารนี่จะปวดหัวมากเลยนะครับนะเพราะ ผมเชื่อว่าเขารู้ว่าเขาต้องปฏิบัติการอย่างไรแต่นโยบายเนี่ยต้องมอบให้ชัดเจนนะครับนะฮะว่านโยบายทางการเมืองนี่คืออะไรนะครับและก็อย่าไปแทรกแซงเขาในการปฏิบัติการนะครับเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้ถามว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่อาจารย์ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์พูดว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีความคืบหน้า
อืม
หรือ8 ปีที่ผ่านมาในการปฏิบัติการเนี่ยทั้งในทางการเมืองและในทางยุทธการเนี่ย
อ่า
มัน คู่ขนานกันไปเนี่ย มัน
วัดกันอย่างไรวัดกันอย่างไร
วัดกันอย่างไรมันมีความคืบหน้าไหม
ไม่งั้นขึ้นอยู่
ครับ
ผมพูดได้นะครับว่า
ลมปากลมปากคน
ครับ
ในภาพรวมแล้ว8 ปีแล้วเนี่ยมันมีแต่ทรงกับสุด นะครับเราจะรู้ได้ชัดเจนเลยเราไม่ต้องเป็นทหารไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเราไม่ต้องเป็นนักทฤษฎีนักยุทธศาสตร์อะไรทั้งสิ้นแต่เราต้องเป็นคนที่มีสามัญสำนึกนะครับสามัญสำนึกมันบอกเราได้ตัวชี้วัดชัดเจนเลยว่าปัญหาภาคใต้ยังมีความคืบหน้าหรือไม่ดูอะไรหนึ่งดูจากอะไรดูจากจำนวนทหารเพิ่มขึ้นหรือลดน้อยลง
ตอนนี้ 60,000
อืมอืมเพิ่มขึ้นครับ
นะครับ นะฮะ อันนี้นะครับสอง ดูได้อีกอย่างหนึ่งว่า ในเมืองเนี่ยเช่นปัตตานีนราธิวาสยะลาเนี่ยในตัวเมืองเนี่ยถ้าในตัวเมืองเราไม่เห็นทหารอยู่ตามซอยนะฮะตาม บนถนนบนตึกไม่มีรถทหารรถ APC รถถังรถอะไรจอดอยู่เนี่ยนะครับนั่นก็เป็นอีกให้เห็นว่ามีความคืบหน้าเพราะในเมืองการรักษากฎหมายถ้าเราเห็นแต่ตำรวจอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วนะครับนะนี่เป็นประเด็นหนึ่ง
คืบหน้าในทางดีขึ้น
แน่นอนสิฮะในทางดีขึ้นใช่ไหมครับนะฮะเพราะว่าทุกประเทศเนี่ย เราดูสิประเทศที่อยู่ในภาวะปกติเนี่ย ทุกเมืองเนี่ยของไม่ว่าในอเมริกาอังกฤษในยุโรป193ประเทศในโลกนี้รวมทั้งประเทศไทยด้วยถ้ากรุงเทพมหานครลองดูสิทุกถนนสุขุมวิทสีลมเรามีแต่รถถังมีอะไรเนี่ย
เอารัฐประหารไงก็รัฐประหาร
มัน เชื่อเห็นแล้วว่าบ้านเมืองไม่ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะแต่ถ้าบนถนนมันมีตำรวจแค่นั้นจราจรอะไรแค่นั้นนี่ก็ถือว่า บ้านเมืองอยู่ในภาวะปกติใช่ไหมครับนะดูง่ายๆอย่าไม่ต้องไปฟังไอ้คนนักการเมืองรอบรู้ลมหลมแรงๆสมองกลวงเนี่ยนะครับนะฮะดูอันนี้นะครับ
ครับ
ถัดไปเราจะดูได้นะครับอีกอย่างอีกประเด็นนึงก็คือ ถ้าหากว่า ทาง เหตุการณ์ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยขอย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่แค่ การปฏิบัติการของกลุ่มการก่อการร้ายนะครับผมขอย้ำนะฮะมันเป็นกลุ่มก่อการร้ายเพราะวิธีการมันคือการก่อการร้ายนะครับนะฮะ แต่มันไม่ใช่แค่อันนี้ปัญหาอีกอันนึงคือเรื่องการขาดธรรมาภิบาลเรื่องของคอร์รัปชันนะครับเรื่องของการขาดความเป็นประชาธิปไตยนะฮะในระดับท้องถิ่นใช่ไหมครับเรื่องของการอะไรนะครับนิติรัฐนิติธรรมคนระดับหนึ่งได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายอีกคนในอีกระดับหนึ่งไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายนะครับนะฮะเรื่องของความคับแค้นของคนในท้องถิ่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อย่างทุกวันเนี่ยอย่างเช่นกรือแซะตากใบ บุคคลที่หายตัวไม่ใช่แค่ทนายสมชายนั้น ผลที่ออกมาเนี่ยอย่างตากใบเนี่ยผลออกมาใช่ไหมฮะมีตั้งคณะกรรมการแล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีความผิดอะไรเลยใช่ไหมครับนะฮะ
ครับอืม อืม
อันนี้มันก็ซ้ำเติมใช่ไหมฮะความคับแค้นใช่ไหมฮะ ของคนในท้องถิ่นใช่ไหมฮะว่าเขาก็รู้ว่าเอ๊ะกฎหมายนี่มันสองมาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้คือในทางการเมืองในทางการบริหารนะฮะมันจะต้องคู่ขนานกับทางด้านยุทธการที่ต้องดำเนินการนะครับว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
ปัญหาภาคใต้มันจึงไม่ใช่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออยู่ที่การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ จะเป็นทหารหรือตำรวจแค่นั้นนะฮะแต่ฝ่ายปกครองเองนะฮะ การบริหาร ท้องถิ่น ระดับเรื่องของ ความเป็นประชาธิปไตยเรื่องของนิติรัฐเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันก็เป็น ปัจจัยที่อะไร ที่ปรุงแต่ง ที่เป็นเชื้อเพาะ เชื้ออะไรเพาะเชื้อผู้ก่อการร้ายอย่าลืมนะครับศัตรูของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ที่ผมบอกว่า มันคือ ขบวนการการก่อการร้ายเนี่ยแต่ศัตรูเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนะครับ
ต่อต้านนั้น ครับ
ศัตรูของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือของคนไทยของรัฐบาลไทยเนี่ย60 ล้านคนเนี่ยของคนไทยเนี่ยศัตรูไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายศัตรูที่แท้จริงคือ สถานการณ์เงื่อนไข สภาพการที่มัน เพาะเชื้อให้เกิดการก่อการร้ายและผู้ก่อการร้าย ความยากจนใช่ไหมครับความอยุติธรรมใช่ไหมครับ ความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับในทางเศรษฐกิจสังคมนี่มันเพาะเชื้อนี่มันเพาะผู้ก่อการร้ายนี่มันเพาะบุคคลที่คิดต่อต้านอำนาจรัฐที่เขามองว่าไม่มีความชอบธรรมที่อยุติธรรมใช่ไหมครับ เพราะงั้น